โอเคผมขอเริ่มเลยแล้วกันนะครับสำหรับภาพรวมของตลาดหุ้นนะครับก็วันวันนี้ผมคงมามีคำถามแล้วก็จะชวนนักลงทุนหาคำตอบเป็นพร้อมๆกันเนี่ยนะครับสองถึงสามเรื่องนะครับเรื่องแรกเลยเนี่ยนะครับนั่นก็คือเรื่องที่
ค่ะ
นักลงทุนนะครับคงอึดอัดนะครับในช่วงสองเดือนที่ผ่านมานะครับจะเห็นได้เลยว่า แปดถึงเก้าสัปดาห์ทำการที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยคือแทบไม่ไปไหนเลยนะครับหรือว่าเดือนตุลาเนี่ย month to date SET ก็ return ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับตลาดหุ้นทั่วโลกก็แกว่งแบบไร้ทิศทางนะบวกลบวันหนึ่งประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ย ทำกำไรค่อนข้างลำบาก นะครับซึ่งภาพนี้มันก็สะท้อนภาพสะท้อนภาพตลาดหุ้นไทยด้วยพร้อมๆกันนะครับเรื่องที่สองนะครับที่จะมาเป็นคำถามนะครับที่ชวนกับนักลงทุนคิดนะครับนั่นก็คือเรื่องที่ว่าทำไมรอบนี้เนี่ยราคาสินค้าโภคภัณฑ์ปรับตัวขึ้นอย่างมีนัยยะนะครับแต่ว่าราคาหุ้นสินค้าโภคภัณฑ์รวมถึงหุ้นพลังงานเนี่ยไม่ได้ตอบรับเหมือนในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ช่วงที่สามนะครับในหกเดือนข้างหน้าเนี่ยนะครับเราจะอยู่ในภาวะการลงทุนที่สภาพคล่องในระบบเริ่มลดลงนะครับมิหนำซ้ำแถมเงินเฟ้อทำ record high ในรอบเกือบสิบถึงสิบห้าปีตามรายประเทศด้วยแล้วก็เราจะมีกลยุทธ์การลงทุนในการรับมือของสภาพคล่องที่ลดลงแล้วก็เงินเฟ้อที่เพิ่มมากขึ้นอย่างไรนะครับอันนี้ก็จะเป็นสามข้อที่วันนี้ทางกสิกรเราก็จะมาหาคำตอบพร้อมกันนะครับ
ค่ะ
เรื่องแรกก่อนเลยนะครับสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้ตลาดหุ้นนะครับในช่วงตั้งแต่ช่วงประมาณปลายเดือนสิงหากันยาแล้วก็ตุลาทั้งเดือนเนี่ยตลาดหุ้นไม่ไปไหนเนี่ยนะครับสาเหตุมันมาจากเรื่องอย่างในชาร์ตที่เราได้มีการโชว์กันไว้นะครับนั่นก็คือ ถ้าดูจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปข้างบนเนี่ยนะครับคือเป็นปัจจัยบวกนะครับถ้าดูจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ลงมาข้างล่างเนี่ยคือเป็นปัจจัยลบนะครับแล้วก็ข้างล่างสุดเลยเนี่ยจะเป็นตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่ผ่านมาจนถึงตุลาคมปีนี้นะครับก็จะเห็นได้เลยว่าปัจจัยบวกหลักๆนะครับมีประเด็นอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมขออธิบายเร็วๆแล้วกันนะครับถ้าคุณดูจากในช่วงตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับจนถึงช่วงประมาณกลางปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณจะเห็นได้เลยว่าตลาดหุ้นทั่วโลกปรับตัวขึ้นนะครับอย่างมีนัยยะนะครับบ้านเราก็ปรับตัวขึ้นจาก
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย ขึ้นมาเป็น หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ หลักๆเลยเนี่ยมันเป็นปัจจัยบวกจากฝั่งของทางสหรัฐอเมริกาแล้วก็เรื่องของตัวธนาคารกลางนะครับถ้าเราดูเป็นในในแง่ของหุ้นต่างประเทศก่อนเนี่ยนะครับคุณจะเห็นได้เลยนะครับว่าในช่วงตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมาจนถึงเดือนสิงหาตั้งแต่เดือนตุลาจนถึงเดือนประมาณมิถุนายนปีนี้ ปัจจัยบวกเนี่ยใช้ไปหมดละ นะครับใช้ในเรื่องอะไรบ้างครับคุณดูจากข้างบนนะครับปัจจัยบวกสูงสุดที่ทำให้ตลาดหุ้นปรับตัวขึ้นคือ Central Bank Policy นะครับคือ Fiscal Policy นะครับคือ Fundamental Equity นะครับแล้วก็ ยู เอส Macro นะครับก็คือกราฟสีเขียวสีฟ้าสีเหลืองนะครับคุณจะเห็นได้เลยนะครับว่าจากตุลาคมปีที่ผ่านมาจนถึงกลางปีนี้เนี่ย สี่ปัจจัยนี้สนับสนุนหุ้นทั้งหมดเลย นะครับไม่ว่าจะเป็น Central Bank Policy ในการอัดฉีดสภาพคล่อง dot plot ยังไม่ได้มีการปรับดอกเบี้ยยังไม่ได้มีการขึ้น Fiscal Policy นะครับก็คือเม็ดเงินกระตุ้นสามล้านล้านของทางไบเดนแล้วก็ตกงานได้อีกสามร้อยล้านอ่าสามร้อยเหรียญต่อสัปดาห์ Equity Fundamental ถูกอัปเกรด ยู เอส Macro สถานการณ์เศรษฐกิจเริ่มฟื้นเห็นไหมครับว่ามันเป็นปัจจัยที่ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยมันปรับตัวขึ้นทั้งแผงเลย นะครับซึ่งลองดูปัจจัยบวกต่างๆเหล่านี้ในช่วงตั้งแต่ผมทำเป็นกราฟสีแดงวางไว้ตั้งแต่เดือนสิงหา คุณจะเห็นได้เลยว่าปัจจัยบวกที่เราเคยใช้ นะครับเช่นดอกเบี้ยอยู่ในระดับต่ำดอลลาร์อ่อน bond yield ต่ำนะครับแล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยมันส่งผลสนับสนุนตลาดหุ้นหมดเลยแต่ตั้งแต่เดือนสิงหาเป็นต้นมาดูจากกราฟจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าปัจจัยบวกที่เราเคยใช้ไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมากำลังจะหมดไปละแล้วบางอันลงมาเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ละ นะครับนั่นคือเรื่องอะไรบ้างครับหนึ่ง ยู เอส Macro เริ่มแผ่ว
ค่ะ
นะครับสอง Central Bank Policy เริ่มจากเดิมสนับสนุนกลายมาเป็น threat ละนั่นก็คือหนึ่ง ตั้งแต่การประชุมเฟดในเดือนมิถุนายนกรกฎาคมที่ผ่านมาส่งสัญญาณ dot plot ในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหนึ่งครั้งในปีหน้าล่าสุดมาเป็นสองครั้งแล้ว Tapering แผนการชัดเจนจะเกิดขึ้นในเดือนหน้า นะครับเพราะฉะนั้น Central Bank Policy จากเดิมเป็นบวกอย่างมีนัยยะตอนนี้ลงเหลือศูนย์ละนะครับ Fiscal Policy Biden เริ่มใช้หมดละ นะครับ Equity Fundamental Valuation เริ่มตึงละ นะครับเพราะฉะนั้นคุณจะเห็นได้เลยว่าพอสามปัจจัยในการสนับที่เคยสนับสนุนตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาถูกบั่นทอนลง นั่นแหละเป็นคำตอบว่าทำไมตอนนี้ตลาดหุ้นสหรัฐเลยไปไม่เป็นและตลาดหุ้นทั่วโลกเลยแกว่งอยู่ในกรอบแคบๆอันนี้เป็นการตอบคำถามคำถามแรกก่อนให้เห็นภาพ นะครับ และลงมาต่อกันนะครับว่าอีกประเด็นหนึ่งที่มีความกังวลกันขึ้นมามากนะครับว่ารอบนี้เนี่ยนะครับทางความกังวล นะครับของคือปกติผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับปกติแล้วเนี่ยเวลาตลาดดอกเบี้ยเนี่ยนะครับเขาจะมีการปรับขึ้นนะครับโดยทั่วไปเนี่ยนะครับมันจะต้องปรับขึ้นจากเรื่องของเศรษฐกิจที่มันฟื้นตัวดีจริงๆ และปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับมาจากภาคการจ้างงานที่มันเติบโตดีจริงๆและปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับแต่ผมจะบอกว่ารอบนี้เนี่ยมันไม่เหมือนรอบปี สองพันสี่ สองพันห้า และไม่เหมือนรอบปี สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ นะครับที่ดอกเบี้ยถูกปรับขึ้นจากเศรษฐกิจที่มันฟื้นตัวดี ที่มันออกจากวิกฤตมาแล้วแต่รอบนี้ดอกเบี้ยของธนาคารกลางหลายๆธนาคารทั่วโลกโดยเฉพาะ emerging market ที่เริ่มทยอยปรับขึ้นไม่ได้มาจากการที่เศรษฐกิจฟื้นตัวแต่มาจากการที่เกิดปัญหาเรื่องเงินเฟ้อแล้วถูก force ให้เฟดจะต้องมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับภาวะตรงนี้เป็นภาวะที่น่ากังวล
อืม
นะครับเพราะว่าเวลาเราดูนะครับคำว่า stagflationary เนี่ยนะครับก็คือการดูเรื่องของเศรษฐกิจเมื่อเทียบกับตัวเงินเฟ้อดูจากในกราฟตรงนี้ นะครับเราจะเห็นได้ชัดว่าตอนนี้เนี่ยมีความกังวลนะครับว่าประเทศไหนมีโอกาสที่จะเกิดภาวะ stagflationary ไหมความหมายคือเศรษฐกิจไม่ฟื้นภาคการจ้างงานไม่ดีแต่เงินเฟ้อเพิ่มขึ้นและ force ให้ดอกเบี้ยขึ้น นะครับซึ่งปัจจุบันตอนนี้ก็ต้องบอกว่าอาจจะประเทศหลักๆของโลกเนี่ยนะครับ top three เนี่ยเช่นอเมริกายุโรปและจีนเนี่ยก็ยังถือว่าอยู่ห่างไกลความโซนของ stagflationary ก็คือโซนบนซ้ายก็คือ จี ดี พี ต่ำแล้วก็เงินเฟ้อขึ้น แต่จะเห็นได้เลยว่าบางประเทศเริ่มถูกแม่เหล็กตรงนี้ถูกดึงเข้าไปแล้ว นะครับนั่นคือบราซิลและรัสเซีย นะครับซึ่งเป็นประเทศ commodity base นะครับภาพตรงนี้แหละเป็นภาพที่ทำให้ตอนนี้เป็นภาพที่เสียงแตก นะครับเป็นภาพที่เสียงแตกนะครับอันแรกที่ผมบอกว่าบุญเก่าใช้ไปค่อนข้างเยอะแล้ว
อือฮึ
แล้วตอนนี้บุญเริ่มหมด เรื่องที่สองคือตอนนี้ตาชั่งซ้ายกับขวาเสียงเริ่มแตกอยู่ว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยสองครั้งจริงๆหรือ นะครับแล้วก็ประเทศอื่นๆมีโอกาสในการเกิด stagflationary ไหมเสียงมันเริ่มแตกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มันเลยเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับว่า เศรษฐกิจจะชะลอจริงๆหรือเปล่าแล้วก็เงินเฟ้อจะขึ้นจริงๆหรือเปล่าหน้าหุ้นมันเลยไม่เอียงไปในทางไหนทางหนึ่งจะไป tech ก็ไม่ไปจะไป value ก็ไม่ไปดอลลาร์จะแข็งอย่างเดียวก็ไม่แข็ง bond yield จะขึ้นอย่างเดียวก็ไม่ขึ้นเพราะฉะนั้นพอมันเกิดสามเหตุการณ์นี้ขึ้นหุ้นมันก็จะไปไม่เป็นอันนี้คือเป็นการตอบคำถามที่สองว่าเพราะคนมีความกังวลว่าจะเข้า stagflationary และความกังวลว่าเฟดจะต้องขึ้นดอกเบี้ยทั้งๆที่เกิด stagflationary จริงๆหรือเปล่า นี่เป็นเรื่องที่สองที่ทำให้ตลาดหุ้นไม่ขึ้น และไม่ลง นะครับ
ค่ะ
แล้วพอเวลาเอากราฟตรงนี้มา match รวมกันนะครับมันก็จะได้เป็นเป็นเป็นตัวภาพผลตอบแทนได้เห็นภาพก่อนย้อนหลังไปประมาณหกสิบปีเฉลี่ย นะครับว่าในรายไตรมาสเนี่ยนะครับถ้ามันมีความกังวลเรื่องของ growth ที่ จี ดี พี ที่มันจะลดลงมีหนำซ้ำยังเจอเงินเฟ้อที่มันปรับตัวขึ้นผลตอบแทนมันจะต่ำสุด นะครับตอบแทนประมาณลบ สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ slow growth กับ high inflation แต่ถ้าสองภาวะนี้มาเจอพร้อมๆกันคือภาวะ reflation เนี่ยภาวะ stagflation เนี่ยผลตอบแทนมันจะให้ต่ำสุดเสมอ ซึ่งตอนนี้ไตรมาสหนึ่งปีหน้าคนกำลังจะมีโอกาสในการเบสกันอยู่ว่าจีนจะเข้าไหมยุโรปจะเข้าไหมแต่อเมริกาผมว่าไม่เข้า นะครับอันนี้เป็นภาพที่ทำให้ตลาดหุ้นยังไม่ไป นะครับแล้วก็ในประเด็นถัดมานะครับก็คือเรื่องที่บอกว่ารอบนี้เนี่ยนะครับ การปรับขึ้นของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะครับมันเริ่มมีการ price in ซึ่งผมเชื่อว่าตลาดหุ้นนะครับจะแกว่งตัวจนถึงวันที่สามพฤศจิกายนแล้วเราจะรู้แล้วว่าตลาดหุ้นจะเลือกทางไหนนะครับซึ่งปัจจุบันตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่า dot plot ปรับขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนแล้วในธันวาปีหน้าอย่างไรก็ตามตอนนี้เฟดเวลาเราดูเรื่องของตัว ดอกเบี้ยของสหรัฐเนี่ยนะครับ dot plot เนี่ยมันจะช้าเพราะว่ามันปรับทุกสิ้นไตรมาสนะครับแต่มันจะมีสาม indicator ในการวัดนะครับว่า dot ตัวเฟดตัวดอกเบี้ยของทางสหรัฐเนี่ย trader เขามองยังไงมีอยู่สามวิธีวิธีแรกคือดูผ่าน spread สองปีวิธีที่สองคือดูผ่าน โอ ไอ เอส swap rate วิธีที่สามคือดู Fed Fund Future วิธีที่สี่คือยูโรดอลลาร์สามสี่วิธีนี้พูดมาในเสียงเดียวกันแล้วว่าปีหน้าไม่ใช่ขึ้นหนึ่งครั้งแต่ขึ้นสองครั้ง นะครับแล้วล่าสุดครั้งที่สามเริ่มมาแล้วนะครับแล้วมันเร็วขึ้นมาจนถึงช่วงกลางปีหน้าคือเดือนมิถุนายนเลย ซึ่งตรงนี้เป็นอะไรที่มันค่อนข้างที่จะ hawkish นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า tapering จะเกิดขึ้นในเดือนสิบเอ็ดและจบเดือนหกปีหน้าและกลายเป็นว่าเดือนหกจะขึ้นดอกเบี้ยเลยเพราะฉะนั้นถ้ามันเกิดภาพแบบนี้ขึ้นเนี่ยแล้วถ้า ทางพาเวลเขาส่งสัญญาณว่าเงินเฟ้อแล้วตัดคำว่า transitory หรือว่าเป็นการชั่วคราวออกเนี่ยผมว่าวันที่สี่วันที่ห้าพฤศจิกายนหุ้นลงทันที นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพที่เปิดให้เห็นภาพก่อนว่าหุ้นจะแกว่งถึงวันที่สี่วันที่ห้าพฤศจิกายนนะครับแต่ถ้ามันออกมาเป็นโทนนี้แล้ว Fed Fund Future Price In ว่าดอกเบี้ยขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นสองครั้งเมื่อไหร่ผมว่าหุ้นลง นะครับตอนนี้มันยังเป็นหนึ่งครั้งอยู่ในปีหน้าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกัน
อืม
นะครับและมาในประเด็นถัดมานะครับถามว่าตอนนี้เราอยู่ในภาวะเศรษฐกิจที่มันกำลังชะลอตัวเราอยู่ในภาวะที่มันเป็นเงินเฟ้อเพิ่มมากขึ้นเราจะเห็นได้เลยว่าราคาสินค้าที่มีการปรับตัวขึ้นแต่คำถามคือคนถามว่าทำไมรอบนี้ราคาหุ้นกลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์ไม่ปรับตัวขึ้น นะครับอันนี้เป็นคำถามที่ดี คำถามคือทำไมราคาน้ำมันดิบเบรนท์อยู่ประมาณแปดสิบห้าเหรียญทำไมสผไม่อยู่สูงเหมือนตอนปี สี่ห้า ปีที่แล้วทำไมราคาก๊าซอยู่ตรงนี้ทำไมราคาถ่านหินอยู่ตรงนี้ทำไมบ้านปูมันลงนะครับทำไม
อืม ครับ
commodity รอบนี้ขึ้นแต่ราคาหุ้น commodity ไม่ขึ้นเลย คำตอบมีสองคำตอบ คำตอบแรกเลยคือการปรับตัวขึ้นของราคาสินค้าโภคภัณฑ์รอบนี้ไม่เหมือนต้นปีที่ผ่านมาที่เป็นภาวะ reflationary ภาวะ reflationary คือสินค้าโภคภัณฑ์ปรับตัวขึ้นจากสภาพคล่องที่มันล้นและจาก demand จากจบ wave สองที่มันฟื้นตัวนะครับแต่รอบนี้ต้องยอมรับว่าเมื่อกี้ที่ผมบอกว่ามันจะมีความกังวลที่มันกำลังจะเข้าสู่เศรษฐกิจที่มันชะลอตัวผ่าน stagflationary เพราะฉะนั้นรอบนี้สินค้าโภคภัณฑ์ที่มันปรับตัวขึ้นทั่วโลกไม่ได้เกิดจากฝั่ง demand มันเกิดจากฝั่ง supply ที่มัน shortage ไปนะครับซึ่งสามสินค้า shortage ในการส่งปัญหาเงินเฟ้อผ่านตัว พี พี ไอ มันคือ chip chip และ energy ชิปตัว C ชิปตัว S แล้วก็ชิปผ่าน energy shortage
ครับ
มีชิปเรือมีชิปเซมิคอนดักเตอร์แล้วก็ energy shortage สามอย่างนี้ส่งผลให้เกิดปัญหา supply shortage และทำให้เงินเฟ้อมีการปรับตัวขึ้นและราคาสินค้าโภคภัณฑ์ปรับตัวขึ้นเพราะฉะนั้นตอบคำถามเลยคือหนึ่งไม่เล่นราคาหุ้นพลังงานในรอบนี้นะครับผมเน้นนะครับผมอาจจะเห็นต่างจากท่านอื่นบ้างแต่ผมบอกว่าราคาสินค้าโภคภัณฑ์ในการปรับตัวขึ้นรอบนี้ไม่แนะนำให้เล่นหุ้นโภคภัณฑ์เพราะไม่ได้มาจากฝั่ง demand มาจากฝั่ง supply
อืม
สอง อีกประเด็นหนึ่งซึ่งเป็นประเด็นที่หลายคนรู้แต่ยังไม่เชื่อมันมากนักนะครับนั่นเป็นประเด็นที่ว่าหลังจากการจบโควิดรอบนี้เนี่ยนะครับเราเห็นการปรับพอร์ตของกองทุนชั้นนำทั่วโลกอย่างชัดเจน กราฟบนคือกราฟราคาน้ำมันดิบสะท้อนผ่านกราฟสีแดงเจ็ดปีย้อนหลัง กราฟน้ำเงินคือกราฟราคาหุ้นพลังงานนะครับคุณจะเห็นได้เลยเจ็ดปีที่ผ่านมาราคาพลังงานขึ้นหุ้นราคาพลังงานขึ้นตามเป๊ะเป๊ะ correlation น้ำเงินกับแดงนี่เทียบเท่าจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่คุณลองดูหลังจากจบโควิดสิครับ เห็นไหมครับว่าแดงกับน้ำเงินไม่ไปในทางเดียวกันราคาสินค้าโภคภัณฑ์ราคาพลังงานปรับตัวขึ้นสูงที่สุดในรอบสามปีแต่ราคาหุ้นพลังงานยังไม่ไปไหนเลย
อืม
นี่แหละครับเป็นประเด็นที่บอกว่าหนึ่งมันไม่ได้เกิดจากฝั่งฝั่ง demand มันเกิดจากฝั่ง supply สองคือเรื่องนี้นะครับรอบนี้เนี่ยหลังจากจบโควิดเนี่ยความสำคัญของ อี เอส จี เริ่มมีบทบาทมากขึ้นถึงแม้บ้านเราจะไม่มีใครพูดถึง นะครับแต่ผมกำลังจะบอกว่า อี เอส จี ถ้าคุณทราบไหมครับว่าปีนี้ flow ไหลเข้า อี เอส จี Record High สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Global Equity ไหลเข้าหุ้น อี เอส จี ที่เรียบร้อยแล้วและหุ้น อี เอส จี ห้า ปีที่แล้วเคยเทรด discount อยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าเฉลี่ย book band ย้อนหลังตอนนี้ขึ้นมาเทรดพรีเมียมอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับ และดูจากกราฟล่างกราฟซ้ายมือ คุณจะเห็นได้ค่อนข้างชัดนะครับว่า Active Fund กับ Passive Fund ของ อี เอส จี ได้มีการ underweight หุ้นกลุ่มพลังงานทั้งคู่เลยเป็น sector ที่ underperform ที่สุด เพราะฉะนั้นผมก็เลยจะบอกว่าต่อจากนี้เวลาคุณจะเล่นหุ้นต่างประเทศเนี่ยนะครับคุณควรจะเอา อี เอส จี เข้ามา weight อยู่ใน regression model ของคุณด้วย ไม่ใช่บอกว่าราคาพลังงานอยู่ แปดสิบห้า เหรียญสผควรขึ้นไป หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ แบบนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้ว อันนั้นเป็นโมเดลแบบเก่า นะครับแบบใหม่คือคุณควรจะรู้ว่าทั่วโลกเขาทำอะไรกัน และอยู่ตรงไหน และ position คืออะไร
อืม
นะครับอันนี้เป็นการตอบคำถามคำถามที่สองว่าเราไม่แนะนำว่าให้เล่นหุ้นกลุ่ม commodity ตรงนี้นะครับไม่เล่นถึงแม้จะลงมาเยอะไม่เล่นถ่านหิน rebound ไม่เล่นเรือ ไม่เล่น commodity นะครับอันนี้เป็นภาพที่สอง นะครับแล้วก็ตอบคำถามนะครับมาครับเป็นคำถามที่ถามว่าแล้วธีมการลงทุนของทางกสิกรเราจากนี้เนี่ยนะครับเรามองยังไงนะครับสำหรับธีมการลงทุนของในฝั่งกสิกรเนี่ยนะครับในช่วงที่เหลือของปีแล้วก็ถึงไตรมาสหนึ่งปีหน้าเนี่ยนะครับเราแบ่งออกเป็นห้าธีมหลักๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอลงธีมก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยให้ท่านอื่นพูดแล้วเดี๋ยวค่อยมาลงหุ้นพร้อมกันนะครับธีมแรกสุดเลยและเป็นธีมเด่นที่เราแนะนำมาเมื่อ
ค่ะ
สองถึงสาม สัปดาห์ก่อนนะครับคือธีม Tech Consult ครับคือ Bluebik กับ ไอ ไอ จี แล้วก็ Beryl เอ กำลังจะเข้าในเดือนหน้า ธีมที่สองเราไม่เราคิดว่าราคาสินค้าโภคภัณฑ์ในการปรับตัวขึ้นรอบนี้เรารอซื้อราคาหุ้นกลุ่ม anti commodity คือเป็นกลุ่มที่ใช้ราคาสินค้าโภคภัณฑ์เป็นต้นทุนและเราเชื่อว่าราคาต่างๆเหล่านี้จะเริ่มมีการปรับตัวลงในไตรมาสหนึ่งปีหน้านั่นก็คือ anti commodity อย่าง อี พี จี อย่าง พี ที จี อย่าง คาราบาว อย่าง บี กริม แล้วก็ เอส ซี จี พี นะครับแล้วก็เรื่องชิปการคลายความกังวลของการ shortage ตอนนี้ต้องบอกว่าเราไม่เล่นแล้วนะครับเรื่องชิป shortage อะไรเนี่ยผมว่าไม่เล่นแล้วช้าไปแล้วเราเล่นเรื่องการเตรียมคลายความกังวลเรื่องชิป shortage นะครับแล้วก็หุ้นพวกนี้จะได้กลับมาได้ประโยชน์แล้วก็โรงกลั่นแล้วก็อีกธีมหนึ่งคือธีมที่ราคาซื้อตรงนี้ limit downside ละนะครับอันนี้ก็เป็นภาพสรุปคร่าวๆง่ายๆสำหรับฝั่งของ เค เซ ครับ
เมื่อกี้เห็นภาพและธีมนะฮะห้าธีมโอ้โหห้าหกธีมผมจำไม่ได้แล้วนะฮะ
น่าสนใจน่าสนใจ
น่าสนใจมากๆนะฮะเดี๋ยวให้คุณบอมอธิบายว่าเออแต่ละหุ้นเนี่ยมันมันมันโอเคไหมแล้วมันพอสู้กับเรื่องของเอ่อภาวะที่มันมีความไม่แน่นอนได้แค่ไหนอย่างไรอ่ะเชิญครับคุณบอมครับ
ครับ ครับ โอเคครับก็สำหรับในฝั่งของตัวภาพการลงทุนนะครับก็จริงๆคือทางเมื่อกี้ทางพี่เปียกแล้วก็ทางคุณมงคลก็มองคล้ายๆคือจริงๆเราเราสามคนผมว่ามองคล้ายๆกันส่วนหนึ่งนะครับนั่นก็คือ ราคาสินค้าโภคภัณฑ์ก็อาจจะเริ่มมีการปรับตัวลงนะครับแล้วก็ตอนนี้ตลาดหุ้นแกว่งแต่กำลังจะเลือกทางอันนี้อันนี้ผมสรุปให้ฟังทั้งสามคนแล้วกันนะแต่ว่าบางคนอาจจะมองต่างกันว่าบางคนมองขึ้นหรือบางคนมองลงนะครับแต่ว่าผมว่า key highlight ของรอบนี้เนี่ยที่มองเหมือนกันนะครับแล้วก็นักวิเคราะห์ทั่วโลกมองเหมือนกันเลยเนี่ยคือ ช่วงของ หนึ่งไตรมาสข้างหน้าและการจนถึงช่วงช่วงข้ามปีใหม่ไปถึงเดือนมีนาเลยเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเราเจอกับเราต้องอยู่กับสภาวะแวดล้อมสองสิ่งนะครับสิ่งแรกเลยคือสภาพคล่องที่ค่อยๆลดลง สิ่งที่สองเลยคือเรื่องของตัว ภาพของเงินเฟ้อที่ยังสูงอยู่นะครับอันนี้คือเป็นภาพแน่นอนอยู่แล้วนะครับเราเจอสองเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นการปรับกลยุทธ์การลงทุนธีมการลงทุนของเราเนี่ยนะครับเราอิงกับสองเรื่องนี้เป็นส่วนใหญ่นะครับมากันในเรื่องแรกคือตัว Tech Consult คือสิ่งหนึ่งที่ผมเลือก Tech Consult เนี่ยผมต้องยอมรับว่าผมเลือกหุ้นที่ไม่ได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจในประเทศไทยแล้วก็อาจจะไม่เกี่ยวกับต่างประเทศโดยตรงคือผมหลบธีมว่ากังวลเรื่อง stagflationary กังวลเรื่อง bond yield เรื่องดอลลาร์อะไรก็ตามกลุ่ม Tech Consult เนี่ยไม่ค่อยรับผลกระทบกับเรื่องนี้ นะครับและจริงๆกลุ่มนี้ต้องบอกว่าเราเพิ่งเริ่มแนะนำในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเราเพิ่งเราเพิ่งแนะนำทั้งสองตัวนะครับเพราะว่าเราเรามาลองมานั่งนึกนะครับว่าจากข่าวเรื่องของ เอส ซี บี เอ็กซ์ ที่มีการ transform เนี่ยแล้วเรามาหาหุ้นกลุ่มหนึ่งที่มันจะได้ประโยชน์จากเรื่องของ Bank Transform เนี่ยซึ่งผมส่วนตัวผมไม่เชื่อว่าจะจบแค่ เอส ซี บี เอ็กซ์ ผมว่าเดี๋ยวมันจะมีแบงก์อื่นๆถัดมาแล้วก็จะมีกรุ๊ปอื่นๆมีประกันมีกรุ๊ปมี อ่าอ่า sector อื่นๆมากมายที่กำลังจะ transform แล้วจะถามว่าแล้วกลุ่มไหนที่ได้ประโยชน์โดยตรงจากการ transform ของกลุ่มธนาคารนะครับปฏิเสธไม่ได้เลยคือกลุ่ม Tech Consult นะครับในขณะเดียวกันหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเป็นกลุ่มใหม่ที่ปัจจุบันตอนนี้หลายคนยังไม่รู้จักกับมันมากนักนะครับว่ามันทำอะไรแล้วมันได้รายได้ยังไงนะครับผมกำลังจะบอกว่าพอเวลามันเป็นธุรกิจใหม่ที่เข้ามาเนี่ยต้องผู้ลองติดตามนะครับบ้านเราเนี่ยในสิบปีที่ผ่านมาเวลามีธุรกิจใหม่ที่เข้ามาเนี่ยในช่วง สองถึงสาม ปีแรกเนี่ย valuation trade พี อี สี่สิบ เท่านี่คือเรื่องปกตินะครับถ้าเขาสามารถ
อืม
deliver ซี เอ จี อาร์ ได้ สองถึงสาม ปี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ย trade พี อี สามสิบห้าถึงสี่สิบ เท่านี่คือเรื่องปกติ
อืม
ซึ่งผมกำลังจะบอกว่าผมเห็น pattern ของ Tech Consult คล้ายๆกับโรงไฟฟ้าเมื่อเจ็ดปีที่แล้วคล้ายๆกับ leasing เมื่อห้าปีที่แล้วที่ทุกตัวเป็นธุรกิจใหม่ที่เข้ามาในบ้านเราแล้ว valuation premium กลุ่มนี้ สองถึงสาม ปีนี้ผมเชื่อว่ายังอยู่ห่างไกลกับการแข่งบิดราคาคุณจะเห็นได้เลยว่าตอนนี้โรงไฟฟ้ากับ leasing เริ่มลงแล้วเพราะว่ามันอุตสาหกรรมผู้เล่นเริ่มเยอะขึ้นนำมาซึ่งการแข่งขันราคาที่มันสูงขึ้นแต่ผมกำลังจะบอกว่าปัจจุบันตอนนี้กลุ่ม Tech Consult ยังอยู่ห่างไกลคำว่า Red Ocean อยู่เยอะมาก แล้วก็ nature ของรายได้ของกลุ่มพวกนี้ทั้ง ไอ ไอ จี ทั้ง Bluebik รวมถึง Beryl แต่ Beryl อาจจะยังพูดไม่ได้มากนักเนี่ยรายได้เขายังอยู่หลักร้อยอยู่เลยครับ นะครับแล้วเขาก็รับรับ
อืม
สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขารับเฉพาะลูกค้าธนาคารอยู่ผมกำลังจะบอกว่ามันมีโอกาสในการ transform อีกเยอะที่กลุ่มพวกนี้เนี่ยนะครับเขามีโอกาสในการแสวงหารายได้ที่มาเติม backlog นะครับปัจจุบันตอนนี้หุ้นกลุ่มพวกนี้เนี่ยต่อคนนะครับรายได้จะอยู่ประมาณหนึ่งล้านห้าถึงสองล้านห้าผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยด้วยความที่ว่ามันเป็น fix นะครับรายได้หลักของอ่าไอ้อ่า cost หลักของบริษัทพวกนี้เนี่ยคือมันเป็นคนแล้วคนเนี่ย cost มันคือมัน fix ไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ไม่ได้แบบ vary ตามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการได้ backlog เข้ามานะครับมันจะทำให้รายได้เนี่ยเติบโตขึ้นอย่างมีนัยยะและ gross margin อ่ารวมถึง
อืม
net margin เนี่ยผมว่าเติบโตแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแล้ว maintain ไว้เนี่ยผมว่าทำได้ นะครับเพราะฉะนั้นหุ้นกลุ่มพวกนี้เป็นกลุ่มหลักที่เราประเมินไว้ว่าน่าสนใจในการลงทุนนะครับคือสรุปเลยคือ Tech Consult เป็นหนึ่งในธีมที่เราเชื่อว่าถือข้ามปีได้แล้วปีหน้าเนี่ยผมว่ายิ่งกว่าปีนี้อีกนะครับ
อืม
และปัจจุบันตอนนี้เราเห็นแค่แบงค์นะครับผมเน้นคำนี้นะครับว่าเราเห็นแค่แบงค์ transform และเราเพิ่งเห็นแค่ เอส ซี บี เอ็กซ์ transform นะครับมีอีกหลายสีหลายแบงค์หลายตระกูลมากที่กำลังจะ transform นะครับแล้วก็บริษัทพวกนี้เนี่ยจะได้ประโยชน์จากเรื่องพวกนี้
อืม
นะครับกลุ่มที่สองคือกลุ่ม anti commodity นะครับแต่กลุ่ม anti commodity ผมหมายถึงเนี่ยผมเน้นนิดนึงนะครับว่า เวลาคุณจะดูว่าราคาสินค้าโภคภัณฑ์ซึ่งเป็นต้นทุนหลักของหุ้นพวกนี้เนี่ยเวลามันจะเริ่มลงแล้วมันจะได้ประโยชน์เนี่ย คุณจะต้องดูและต้องมองอ่าสองสามมุมให้เห็นภาพนะครับมุมแรกเลยเนี่ยคือคุณจะต้องได้สองเด้งเด้งแรกคือระหว่างที่ราคาสินค้าโภคภัณฑ์ขึ้นทำ new high ในช่วงไตรมาสสี่ปีนี้เนี่ยบริษัทนั้นควรจะมี purchasing power ในการผลักดันต้นทุนไปหาราคาทุนหรือเรียกว่า pass through เรื่องของ cost ที่มันเพิ่มมากขึ้นแล้วไปปรับราคาขายที่มันขึ้นได้
อืม
เป็น inelasticity ของฝั่ง demand กับ supply ถ้าบริษัทไหนปรับไม่ได้ไม่ต้องเล่น ถ้าบริษัทไหนปรับได้เล่นและคุณจะได้หนึ่งช็อตจากรายได้ที่คุณถูกปรับขึ้นมาแล้วช็อตที่สองคุณจะได้จากต้นทุนที่คุณลดลงแล้วบริษัทพวกนี้ต่อให้ต้นทุนเขาลดลงราคาขายเขาไม่ได้ปรับลงตามต้นทุนนะครับเพราะฉะนั้นปีหน้าถ้าราคาสินค้าโภคภัณฑ์ปรับตัวลงเนี่ยหุ้นกลุ่มพวกนี้จะได้สองทาง
อืม
นะครับ
อืม
ผมกำลังจะบอกว่าเวลาแล้วเวลาคุณดูว่าบริษัทไหนมี purchasing power ในการปรับคุณต้องดูว่าสินค้าตรงนั้นเป็นสินค้าจำเป็นแล้วไม่เกี่ยงราคาซื้อปัจจุบันตอนนี้ผมเห็นอยู่สามสินค้าหนึ่งเลยคือชิปสองเลยคือ gadget สามเลยคือรถยนต์สามสินค้านี้บริษัทจะสามารถผลักต้นทุนไปหาไปหาคอน sumer ได้ไม่ยาก เมื่อเทียบกับบางสินค้าที่ปรับลำบากนิดนึง
อืม
กระเบื้องปรับลำบากกระดาษปรับลำบากแต่รถยนต์ gadget ชิปปรับง่ายมาก
อืม
นะครับอย่าง อี พี จี นะครับพฤศจิกายนเดือนอาทิตย์หน้านี้จะมีการปรับขึ้นราคาขาย ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วผมเชื่อว่าต้นทุนของ อี พี จี ที่เป็น เอช ดี พี อี เป็น พี พี ที่มันลิงก์ตามราคาน้ำมันเนี่ยต้นปีหน้าเดี๋ยวลงแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยกำไรต่อจากนี้ของ อี พี จี Q on Q ผมว่าขึ้นแน่นอน
อืม
นะครับตรงนี้เราทำไว้สิบสี่บาทแล้วเราเลือกเป็น top pick ด้วยนะครับตัวถัดมาจริงๆผมก็ยังชื่นชอบอยู่นะครับก็คือตัว B.Grimm B.Grimm เป็นโรงไฟฟ้าจริงๆคือเป็น anti commodity ด้วย commodity ด้วยเพราะว่าราคาต้นทุนของเขามันลิงก์ตามราคาแก๊สซึ่งแก๊สลิงก์ตามน้ำมันประมาณหกเดือน นะครับประมาณสองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบ บาท เอ็ม เอ็ม บี ที ยู นะครับผมกำลังจะบอกว่า B.Grimm เป็นโรงไฟฟ้าปัจจุบันตอนนี้ที่laggard ที่สุด นะครับคือต้นปีที่ผ่านมานี่เล่นแต่ จี พี เอส ซี เล่น อี เอ เล่น กัลฟ์ นะครับ B.Grimm นี่แทบไม่ได้เล่นเลยแต่ก็ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันเกิดจากการที่เขาไม่มี
อืม
acquire project ใหม่ ซึ่งล่าสุดมาแล้วสามร้อยหกสิบเมกะวัตต์แล้วผมกำลังจะบอกว่าผมเชื่อว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป B.Grimm กำลังจะเริ่มมีการ acquire เมกะวัตต์ใหม่ๆปัจจุบัน valuation ถูกสุด upside เปิดประมาณสักห้าสิบหกบาท จากราคาสี่สิบสองบาทนะครับเรายังคิดว่า B.Grimm เป็นอีกหนึ่งหุ้นนะครับที่ถ้าในเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองเราเห็นสถานการณ์การระบาดของตัวโควิดใหม่อาจจะหา sector defensive ในการเล่นเนี่ยนะครับแล้วก็ bond yield อาจจะเริ่มมีการปรับตัวลงเล็กน้อยนะครับค่าเงินบาทกลับมาแข็งค่าขึ้นต่างๆเหล่านี้ล้วนเป็นบวกต่อ
อืม
B.Grimm ทั้งสิ้น นะครับส่วนคาราบาวกับ พี ที จี เป็น anti commodity แต่ผมขอยกว่าเป็นแถวสองแล้วกันแถวหนึ่งผมให้ อี พี จี กับ บี กริมก่อนเพราะว่า พี ที จี เนี่ยตอนนี้ต้องรอว่ารัฐบาลเขาจะเลิก cap ราคาน้ำมันเมื่อไหร่ นะครับส่วนคาราบาวเองจริงๆต้องยอมรับว่าไตรมาสสามผมว่า bottom แน่นอนแล้วงบไม่ดีด้วยนะครับซึ่งจริงๆคาราบาวเนี่ยนานๆทีนะครับคุณจะเห็นว่าช่วงเวลาของจีนแย่ช่วงเวลาของไทยเจอน้ำท่วมช่วงเวลาของพม่าเจอการเมืองคุณไม่ค่อยเจอช่วงเวลาที่คาราบาวแย่พร้อมๆกันเหมือนวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันมองเป็นโอกาสนะครับนะครับไม่ได้มองเป็นวิกฤตนะครับมองเป็นโอกาสมากกว่า
อืม อืม อืม
นะครับส่วนประเด็นที่สามคือ shortage ในการคลายความกังวลผมเชื่อว่าปัจจุบันตอนนี้คุณอยู่ปลายแถวแล้วถ้าคุณจะมาเล่นเรื่องความกังวลเรื่องชิปขาดไม่ว่าจะเป็นชิปตัว C หรือว่าชิปตัว S ที่เป็นเรือ ผมเชื่อว่าสองอย่างนี้มันกำลังจะเริ่มดูดีขึ้นและถ้าให้ผมประเมิน
อืม
energy shortage chip shortage แล้วก็ชิปเรือ shortage เนี่ยทั้งสามอันนี้จะเริ่มคลี่คลายในช่วงมกราจนถึงมิถุนาปีหน้านะครับ energy อาจจะคลายความกังวลช้าสุดชิปจะเริ่มคลายความกังวลก่อนแล้วเรือจะเป็นการคลายความกังวลถัดมาเพราะฉะนั้นหุ้นที่เคยมีต้นทุนการเงินที่เพิ่มมากขึ้นจากการขาดของหรือค่าขนส่งที่เพิ่มมากขึ้นจะกลับมาได้ประโยชน์ เอส วี ไอ สมบูรณ์ แอดวานซ์ และ Delta สามประเด็นนี้สามหุ้นนี้จะได้ประโยชน์โดยตรงจากการคลายความกังวลของทั้งสาม shortage ออกมา
อืม
นะครับโดยเฉพาะตัว
อืม
เอส วี ไอ แล้วก็ตัวสมบูรณ์ แอดวานซ์ นะครับโรงกลั่นนะครับเป็นอีกหนึ่งหุ้นที่ในระยะสั้นน้ำมันลงอาจจะมีสต็อกนิดนึงแต่ผมเชื่อว่าการปรับตัวลงของราคาน้ำมันรวมถึง reopening ของต่างประเทศนะครับผมเน้นนะว่าผมไม่ buy idea เล่นเรื่อง reopening ในประเทศไทยเลย แล้วผมเชื่อด้วยว่าเกิด wave ใหม่ นะครับผมเชื่อว่าจะเกิด wave ใหม่นะครับผมแตะเรื่องนี้นิดนึงทำไมผมไม่ค่อยแนะนำให้เล่น reopening play ดักวันที่หนึ่งพฤศจิกายนแล้วผมเชื่อว่ามันช้าไปแล้วนะครับ pattern ของประเทศอังกฤษนะครับประเทศอังกฤษเนี่ยนะครับในตอนเกิด wave หนึ่ง wave สองเป็นหนึ่งในสิบประเทศแรกของโลกที่มีอัตราการฉีดวัคซีนสูงที่สุดในโลก
อืม
นะครับแล้วเขา control คนค่อนข้างดี แต่ปัจจุบันตอนนี้อังกฤษกลับขึ้นมาเกือบเกือบ ห้าหมื่นห้าพัน ถึง หกหมื่น คนแล้วยอดผู้ติดเชื้อมาจากสามสาเหตุ สาเหตุแรกเลยคืออังกฤษฉีดวัคซีน booster เข็มสามทิ้งเข็มหนึ่งเข็มสองนาน
อืม
ไม่รู้ทำไมแต่นานแล้วยอดจาก top สิบตกลงมาเป็น top ยี่สิบแล้ว เรื่องที่สองอังกฤษระบาดรอบนี้แพร่จากเด็ก เพราะเด็กฉีดไปไม่ถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย และเด็กเปิดเทอมนะครับเพราะว่า
อืม
เอฟ ดี เอ approve ให้เด็กฉีดช้าสุดเพราะเขามีความกังวลเด็กเลยฉีดช้าและเป็นตัวแพร่ของรอบนี้
อืม
อืม
นะครับอันนี้ผมไม่นับเรื่องพรีเมียร์ลีกนะครับที่ตอนนี้เข้าแบบเสรีเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสังเกตดีๆเรื่องหนึ่งกับเรื่องสองนะครับ pattern บ้านเราเหมือนกันไหมครับ
อืม
เข็มสามเราฉีดทิ้งกับเข็มหนึ่งเข็มสองนานเหมือนกันเป๊ะเด็กบ้านเราก็กำลังจะเปิดเทอมในสัปดาห์หน้าแล้วก็ยังฉีดน้อยอยู่ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมค่อนข้างมีความกังวลว่าบ้านเรามีโอกาสเกิด
อืม
wave ใหม่เพราะฉะนั้นผมเลยเลือกหุ้นที่หลบ นะครับจะเห็นได้เลยว่าผมเลือกหุ้นส่วนมากเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือหลบ wave ใหม่บ้านเราซึ่งผมเชื่อว่ามีโอกาสเกิดขึ้น
อืม
นะครับแต่ผมก็ยังเชื่อเหมือนเดิมว่าเอาอยู่ นะครับผมเชื่อว่าสาธารณสุขบ้านเรารอบนี้เอาอยู่นะครับแต่ถามว่ามันมีโอกาสในการเกิด wave ใหม่ขึ้นไหมมี
อืม
นะครับและเรื่องสุดท้ายก็คือ limit downside ก็คือตัว ที ที บี และตัวแบมนะครับตัวแบมเนี่ยจริงๆผมต้องบอกว่ารอบนี้นะครับผมว่ามันกำลังจะเป็นการเปลี่ยนถ่ายของกลุ่ม เอ เอ็ม ซี จากฝั่งซื้อหนี้เป็นฝั่งขายหนี้แล้วนะครับปัจจุบันตอนนี้ฝั่งซื้อหนี้ไม่ได้ประโยชน์แล้วเพราะว่า เริ่มมี หุ้นนะครับบริษัทอย่าง อาร์ เอส เข้ามาทำเชษเข้ามาทำตรงหัวเข้ามาทำหลายๆบริษัทหมุนเงินเข้ามานะครับ บี ที เอส ก็ใส่เงินลงมาใน เจ เอ็ม ที นะครับหลายๆบริษัทที่กำลังจะ listed แล้วก็ใส่เงินผ่านทางอ้อมจากการเพิ่มทุนเข้ามามา bid แข่งกันเพราะฉะนั้นประโยชน์มันจะไปอยู่ที่ฝั่งธนาคารแล้วที่เขามีการขายหนี้ที่ได้ราคาดีกว่าเดิมเพราะว่าผู้เล่นฝั่งซื้อมีเยอะ เพราะฉะนั้นคนที่ซื้อหนี้ตอนนี้ผมว่าไม่ค่อยได้ประโยชน์แล้วนะครับกลับกลายเป็น margin อาจจะไม่ได้สูงเหมือนเดิมด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นแบมซึ่งปัจจุบันตอนนี้มีมีทรัพย์สินอยู่ในมือสูงที่สุดหลักปลายปลายหมื่นเป็นแสนล้านเนี่ยกำลังจะ
อืม
enjoy กับการเริ่มขายของได้แล้วไม่ใช่ฝั่งซื้อ นะครับแล้วก็การเปิดประเทศของแบมเนี่ยจะได้ประโยชน์โดยตรงโดยตรงสำหรับตัวแบมเองด้วยตามนะครับเรามองไว้ที่ราคาประมาณยี่สิบสองบาท
อืม
นะครับแล้วตัวสุดท้ายคือตัว ที ที บี ซึ่งจริงๆผมยังชอบแบงก์ใหญ่อยู่นะครับแต่เพียงแค่ว่าตอนนี้ผมมาเล่นความ laggard ผมเชื่อว่า synergy ระหว่างที่มีการควบกันระหว่างแบงก์นะครับที่เป็น ที ที บี ใหม่เนี่ยปีหน้าเราจะเริ่มเห็นละเราจะเริ่มเห็น cost cross คือ cross selling นะครับแล้วก็ cost ที่ต่ำลงมานะครับแล้วก็ในขณะเดียวกัน ที ที บี เป็นแบงก์ที่ปัจจุบันตอนนี้เทรดต่ำที่สุด ศูนย์จุดห้า book ลบสอง standard deviation ผมเชื่อว่าขึ้นไปเล่น ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด book ได้ไม่ยากเลยนะครับเมื่อเทียบกับตัวอื่นที่เขาเล่นกันอยู่
อืม
นะครับแล้วก็ valuation ของตัว ที ที บี ปัจจุบันตอนนี้ผมเชื่อว่าบาทสิบห้านี่เราใช้จำกัดเรามองไว้เกือบๆบาทสามสิบ นะเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นหุ้นที่ทางกสิกรเลือกมาประมาณนี้ครับ
อืม โอ้โห
อืม
ชัดเจนชัดเจนครบเลยนะฮะ
ค่ะ
อ้าวนะฮะแต่โอ้โหฟังคุณบอมคุณบอมนี่ ไม่ไม่แนะนำเปิดเมืองเลยนะอ่ะเห็นภาพอยู่นะฮะเพราะว่ากังวลเรื่องของว่าเดี๋ยวมันจะมีเวฟเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ